กราบนมัสการค่ะหลวงตาเอ่อหนู
นี่เคยมาไหม
หนูมาครั้งแรกค่ะพอดี
นั่นที่ไม่เคยมาเห็นหน้าตาไม่เคยมา
มากับคุณคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ
เออเออ
ค่ะวันนี้ก็เลย ถือโอกาสมาแล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่มาด้วยค่ะทีนี้มีการบ้านส่งหลวงตาไหมก็ จริงๆหนูฟังฟังธรรมหลวงตามามามาบ้างใช้ใช้อย่างนี้ละกันค่ะแล้วก็ปฏิบัติโดยการที่ ดูดูกายดูใจของตัวเองค่ะคำบริกรรมหรืออะไรแบบนี้ก็คือ ไม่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 ค่อยที่จะพุทโธหรือพุทโธหรืออะไรเลยนอกจากจะนั่งสมาธิแล้วเดินจงกรมค่ะ แล้วก็ระหว่างวันหนูทำงานกระทรวงการคลังค่ะระหว่างวันที่ทำงานเนี่ยก็ไม่ก็ก็อยู่กับหน้าที่ที่งานที่ต้องทำจะจะรู้รู้รู้อริยบทของตัวเองว่าตัวเองทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะดูดูกายดูใจไปเรื่อยๆหลักหลักการคือที่ที่ทำมาคือ คือเป็นแบบนี้ค่ะหลวงตา
แล้ว มาไงรู้จักหลวงตาไงมาไงเนี่ย
อ๋อรู้จักก็มีกัลยาณมิตรมีพี่พี่ปุ๊กค่ะแล้วก็มีเพื่อน มาโอค่ะเซียงแล้วก็
อืมหลายคนโอเคโอเค
หนูค่ะ ค่ะ ค่ะหลายหลายคนก็เลยหลายหลายทีแล้วค่ะที่ที่อยากจะมากราบหลวงตาแล้วก็วันวันนี้ก็คือได้มีโอกาส ค่ะ
ก็ ยังไงมันต้องเออต้องมันต้อง <coughs> ปฏิบัติให้มันตรงกับจริตนิสัยมันถึงจะ เป็นไปได้พ้นทุกข์ไปได้เดี๋ยวกันเรามีครอบครัวเปล่าทำก่อน
โสดค่ะ
เออถ้าโสดก็ยังชั่วหน่อยเดี๋ยวคุยกันให้รู้เรื่องหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าโสดจะว่าเต็มที่ เออ ไอ คือเราเป็นคนเนี่ยขออนุญาตพูดตรงๆเลยนะเนี่ยเวลาพูดมาใครมานี่เราก็พูดตรงๆเราไม่ไม่มันไม่ถ้าไม่ตรงมันก็ หลอกกันไปคือตรงๆอ่ะคือเราเป็นคน ใจร้อนใจเร็วอารมณ์ร้อน ความคิดก็เร็วอารมณ์ก็เร็วแต่ปัญญาก็เร็วนะ ปัญญาก็เร็วความคิด เร็วมากเลย คิดก็เร็วพูดก็เร็ว ปัญญาก็เร็วแต่จิตใจก็เร็วอารมณ์ร้อนอารมณ์เร็วอีกมันเร็วไปหมดเลยตอนนี้ เอ๊ะทำไงเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแบบมันเร็วไปหมดอย่างเงี้ย มันก็จะชนนั่นชนนี่ชนนั่นชนนี่หงุดหงิดนั่นหงุดหงิดนี่นะเหมือนรถอะมันเหมือนรถวิ่งเครื่องยนต์เร็วๆอะมันเบรกไม่ค่อยอยู่ เอ๊ะเดี๋ยว อืมพุทโธธัมโมสังโฆ โยมชื่ออะไรนะ
เอ่อชื่อนภัสค่ะ
ณภัทร
ค่ะ
โยมณภัทร ก็ให้ค่อยๆค่อยๆนะไม่ใช่ไปบีบไม่ใช่ไปบีบบังคับกดข่มให้ตัวเอง
ไม่ไม่ได้
นิ่งเฉยนะ
ไม่
คือคือ ค่อยๆให้มันเย็นลง ค่อยๆนะไม่ใช่ไปหักปุ๊บ อย่างนี้เลย คือเราร้อนเราเร็วนี่ฮะค่อยๆมันเย็นลง อารมณ์ร้อนหงุดหงิดนั่นหงุดหงิดนี่โมโหนั่นโมโหนี่อะไรค่อยๆมันเย็นลงค่อยๆค่อยๆให้มันเย็นๆลงฟังธรรมหลวงตาอธิษฐานถึงพระพุทธเจ้าองค์ขาวเนี่ย นึกถึงตามนึกถึงหลวงตาใจเย็นๆรู้จักไหมใจเย็นๆรู้จักไหม รู้จักไหมใจเย็นๆนะ
ก็ก็ต้องไม่คิดเลยค่ะก็
ไม่ใช่ไม่คิดอะไรนะคือจะคิดอะไรจะพูดอะไรจะทำอะไรไม่ไม่อะไรเราหงุดหงิดอะไรก็ใจเย็นๆอย่าไปมีอารมณ์ร้อนอันเนี้ย คล้ายๆกับว่า จิตใจมันก็สงบร่มเย็นดีๆแล้วหาเรื่องมีอารมณ์หาเรื่องหงุดหงิดเขาหาเรื่องอะไรให้มันมันเล่าร้อนเบียดเบียนตนเองให้ไปทุกข์เบียดเบียนจิตใจตัวเองให้ไปทุกข์เดือดร้อนอีกแล้วเล่าร้อนอีกแล้ว
ใช่ใช่
มันอยู่ดีๆก็หาเรื่อง เรียกว่าเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ลองนั่งเอากระดูกมาแขวนคอ อยู่ดีๆก็หาเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์เรื่องเราแล้วนี่ มา มันเลย ยากแต่มันก็ยากอยู่เนี่ย มันเหมือนกับเป็นนิสัยฮะ มันเป็นพื้นฐานนิสัยเหมือนมีมีลูกศิษย์เราก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยมีคน ยากเพราะว่ามัน มันคอยจะมีเวลาจะเวลามีอะไรมันกัดติดไหมเอ้ยเหมือนอะไรนะกัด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 ติดเนี่ยกัดกัดบนเราบอกโอ้ยปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวางแล้วปล่อยมันมั่งก็ได้อะไรเงี้ยไม่ยอมกัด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 ปล่อยก็มั่งก็ได้ปล่อยมั่งก็ได้เดี๋ยวก็กัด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 เขาอีก <laughs> ถ้ามีเรื่องอะไรไม่ถูกใจ ไม่ใช่ว่าทะเลาะนะแต่หมายถึงว่างานการอะไรต่างๆเนี่ยเราบอกอันไหนที่มันไม่เสียหายมากอะไรเนี่ยเออก็ ก็ก็ก็ ค่อยๆบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่อยๆผ่านผ่านมันบ้างอะไรบ้างก็ไม่ค่อยจะได้เพราะว่าเป็นนิสัยมันคนละเอียด ไม่ใช่ว่าหมายถึงไปทะเลาะไปแบบมีอารมณ์แบบว่าโมโหคาแค่พยาบาทแต่มันคือ มัน คือจะเขาเรียกอะไรนะ เรื่องนิสัยจู้จี้จุกจิกในในงานอะไรเงี้ยมันก็เลยแล้วมันมัน มันวางไม่ได้
อืม
วางไม่ได้ เข้าใจไหม
ค่ะค่ะ ก็ฟังธรรมหลวงตาไปเรื่อยๆคอย
เออปล่อยวางมากๆแล้วก็ใจเย็นๆรู้จักไหมใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มไก่รู้จักไหม
คอย หนูเออ
รู้จักว่าใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มไก่อะ
แต่ ใช่คือแต่ก่อนตอนสิบปีที่แล้วสามสิบนี่คนละเรื่องค่ะตอนนี้ก็แก่แล้วสี่สิบแล้วค่ะก็ก็ก็เบาลงค่ะหลวงตา
เออเออเออ
หนู
เออ
หนูก็เห็นค่ะ
ให้มันเป็นน้ำต้มไก่ลดไฟลงให้มันค่อยๆอุ่นลงอุ่นลงอุ่นลงค่อยๆมัน
ต้องต้องเย็นกว่านี้
ให้แล้วมันเย็นลงไหม
นี่หนูก็ว่าหนูก็เย็นแล้วนะคะหลวงตา
ไอ้ คือไม่รู้เป็นอะไรนะคนเราเนี่ยนะถ้ามันเป็นกับตัวเองนะเวลาเราไปว่าคนเมานะคุณน่ะเมากลับไปนอนที่บ้าน ไม่เคยเห็นคนเมาไหนสักคนบอกเราเมานะเหมือนกันเฮ้ยเราไม่เมาคุณเนี่ยเมา บอกว่าเราเมาคนเมาไม่เคยรับว่าตัวเองเมาอะแต่ใครไปว่าคนเมาคนเมาจะบอกว่าเฮ้ยเราไม่เมาเจ้าเนี่ยเมาอะ เออ เหมือนกันเนี่ยคนใจร้อนบอกเราไม่เคยใจร้อนนะ อู้ใจเย็นเยอะแล้วไม่เคยใจร้อนขนาดนั้น นี่ขนาดเย็นเยอะแล้วเนี่ย เออ ใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มไก่อะ เออน้ำต้มไก่ก็ต้มให้ให้ให้ไก่มันยุ่ยอ่ะ เขาก็ต้มต้มนานในไก่มันยุ่ยไง เขาเลยบอกใจเย็นๆเหมือนน้ำต้มไก่คือค่อยๆหรี่ไฟหน่อยอุ่นๆแล้วก็ให้มันค่อยๆลดไฟลงลดไฟลงลดไฟลงพอมันมันเปื่อยแล้วก็ค่อยๆดับไฟแล้วก็รอจนในน้ำต้มไก่มันมันค่อยๆเย็นลงแล้วมากินได้ ให้มันเย็นลงค่อยๆนะไม่จะไป ไปกด ข่มบังคับให้มันนิ่งให้มันเฉยเลยไม่ใช่ รู้เท่าทันรู้เท่าทัน
ค่ะ ค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
เออเออเนี่ยนะต้องเพียรอย่างนี้นะเข้าใจไหมน้ำต้มไก่เนี่ยใจเย็นเหมือนน้ำต้มไก่เข้าใจไหม
ค่ะ ได้ได้ค่ะจะจะลองไปฝึกดูค่ะ
เออ
ค่ะค่ะ
เออเออ จ้ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
กราบนมัสการหลวงตา กราบขอบคุณคุณแม่ชีทุกๆท่านแล้วก็ญาติธรรมทุกท่าน แล้วก็ คุณฟ้าด้วยค่ะที่ ได้โปรดกรุณาชี้แนะให้โอกาสดีๆให้สิ่งดีๆทุกอย่างที่ ได้เข้ามาอยู่ที่นี่ โยมก็วันนี้จะกลับแล้วจะขอลาทุกๆท่านกลับก่อนนะคะ ทีแรกโยมมาเนี่ย มาด้วยโทษของตัณหาที่ความอยากจะ สิ้นตัวตนทุรนทุรายร้อนมาก แล้ว หลวงตาก็ยังไม่แนะนำบอกให้โยมฟังไปก่อน ฟังคนอื่นเข้าไปก่อนนะโยมก็อดใจฟัง แต่มาวันนี้วันที่จะกลับเนี่ย โยมเข้าใจแล้วว่าโทษของ ความร้อนรนของตัณหาเนี่ยมันรุนแรงมาก แล้วอีกอีกกรณีหนึ่งก็คือโทษของความเห็นผิด ที่ไปยึดว่า ตัวตนเนี้ยมันเป็นของเรา ระหว่างที่อยู่มานี่ทุกแม่ชีทุกท่าน กัลยาณมิตรทุกคนตลอดจนคุณฟ้าด้วยได้ชี้แนะได้พูดชี้แจง แล้วก็ หลวงตาแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกคนเมื่อวันอาสาฬหบูชาที่ออกมานั่งหน้าแถว พูดจนวันนั้นโยมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วว่าโยมหลงผิดไปทุกข์โทษเดือดร้อนอยู่กับสิ่งที่ไม่มีตัวตนสิ่งที่ ไม่มีอะไรเลยแต่โยมปั้นมันขึ้นมาเป็นทุกข์ซะมากมายจน ร้อนรนไปถึงตัวเองถึงคนอื่นรอบข้างแต่บัดนี้สิ่งที่โยมตั้งใจมาที่ติดขัดมาทุกๆอย่าง โยมค่อนข้างแจ้งแก่ใจแล้วค่ะ แล้วก็เห็นโทษของความของตัณหาเห็นโทษของความเข้าใจผิดเห็นผิด เมื่อเช้าโยมก็ไปกราบลาพระพุทธเจ้าแล้วก็ ไปบรรยายให้ท่านฟังเหมือนบทให้ท่านฟังท่านก็บอกว่าจบสักที ค่ะ โยมก็ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากเลยแล้วก็ญาติธรรมทุกท่านแล้วก็จะขอกราบลาเลยนะคะวันนี้โอกาสหน้าคงได้มีโอกาสกลับมาที่นี่อีกด้วย สิ่งที่ไม่เห็นผิดแล้ว โยมได้ประโยชน์ดังที่ตั้งใจมาเกินคาดแล้วค่ะ
สาธุ
ค่ะ
ก็โยมมาตอนมาเนี่ย อะไรนะเล่าร้อนเหมือนน้ำต้มไก่ แล้วก็โยมก็ก็มาหลวงตาก็พยายามบอกใจเย็นๆ ฟังไปก่อนก็หงุดหงิด เดี๋ยวก็จะพยายามเล่าร้อนจะให้มันรู้แจ้งสิ้นตัวตนนิพพานเดี๋ยวนี้กลับไปให้ได้ หลวงตาก็บอกใจเย็นๆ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 มันน้ำต้มไก่ เคี่ยวไอ้ไก่มันยุ่ย ใจเย็นๆเนี่ยมันก็หลายวันนั้นเนี่ยเรียนเอาหลายวันอยู่ มันก็ไฟค่อยๆมอดลงแล้วก็น้ำต้มก็ค่อยๆหลีลงมันก็ค่อยๆความร้อนก็ค่อยๆลดลงนะไฟก็หลีลง แต่ไม่ยังไม่ไม่ดับนะนี่ ยังไม่ดับนะไฟไฟต้มไก่ยังไม่ดับ น้ำต้มไก่ก็ยังไม่ได้เย็นเย็นสนิทนะเนี่ยถ้าประมาทกลับไปประมาทมันมันมันร้อนขึ้นมาอีก มันร้อนขึ้นมาอีก
แล้วหลวงตามีอะไรจะแนะนำ
ต้องรู้เท่าทันนะ
โยม รู้เท่าทัน
ต้องรู้ทันให้มันเย็นเย็นลง
ค่ะ
เย็นเย็นลงมันตอนนี้ไฟมันแค่หลีหลีเฉย ถ้าเผลอๆเมื่อไหร่มันลุกโชนขึ้นมาอีกอ่ะ ให้มีสติไว้นะ
สาธุค่ะที่จริงโยมไม่มีห่วงอะไรแล้วสามีก็เสียไปนานลูกก็บวชมาสิบพรรษาสิบกว่าแล้ว
สติสติ
มีลูกชายคนเดียวโยมก็อยู่ตัวคนเดียวแล้วค่ะเหมาะกับการปฏิบัติแต่ความเห็นผิด ความ
เอ้ยมาอยู่อยู่ตัวคนเดียวทำไมแล้วมันไปมีอารมณ์อารมณ์กับใครหงุดหงิดกับใครเห็นมันก็เห็นเป็นคนขี้หงุดหงิด
ก็ โยมก็ยอมรับตรงๆว่ามันมันมีบ้างเพราะว่า มันก็จะมีคนอื่นที่เข้ามาคอย ยั่วแย่คอยอย่างนั้นอย่างนี้โยมก็ บางครั้งก็ มันมันก็โมโหตรงนี้แหละค่ะ อ่า
อืม
มันทำให้เราคอยจะเขวหลงทางไปบ้างอะไรไปบ้าง
<laughs> มันไม่ใช่นะไอ้อย่างนี้เดี๋ยวมันไม่ใช่ใครมาทำให้เราหงุดหงิด เราต้องเห็นที่ใจแลบไปหงุดหงิดเราเราก็รู้เท่าทัน ไอ้น้ำต้มไก่ไฟที่ลวกไฟที่ต้ม ที่มันเร่งน่ะมันจะค่อยๆหลีลงหลีลงหลีลงไม่ใช่เราไปบอกว่าคนอื่นมาทำให้เราหงุดหงิดทำให้เราเป็นทุกข์ ใจเราว่าที่มันพุ่งพล่านขึ้นมาแต่ละขณะจิตไม่ว่าจะพุ่งพล่านกับ กับความคิดอารมณ์ของเราเองพุ่งพล่านกับอาการภายในใจของเราเองหรือพุ่งพล่านกับคนอื่นหรือพุ่งพล่านกับงานอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องรู้เท่าทันจิตใจเราที่พุ่งพล่าน พุ่งพล่านมันจะเดือดปุ๊บต้องรีบหรี่ไฟมันจะเดือดปุ๊บต้องรีบหรี่ไฟ เดี๋ยวน้ำต้มไก่มันจะเดือดขึ้นมาอีกอารมณ์จิตใจมันพุ่งพล่านมันน้ำต้มไก่อะ ถ้าเราไม่รู้เท่าทันเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะลุกโชนขึ้นมา อืม ถ้าเราไม่รู้เท่าทันมันก็เอาเชื้อไปเติมไฟ เรื่อยไปมันไม่ได้ว่าเอาเชื้อออกจากไฟพอไฟมันสิ้นเชื้อมันก็ดับไปเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ยพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย วิญญาณของท่านเนี่ยสิ้นไปดับไปเหมือนดังเปลวไฟสิ้นเชื้อ อย่าเอาเชื้อเข้าไปเติมในไฟ เอาเชื้อไฟไปเติมก็มันก็ไฟมันจะดับมอดลงมันยิ่งมันยิ่งลุกใหญ่ เชื้อไฟที่ไปเติมก็คืออาสวะ อาสวะกิเลสเครื่องดองสันดานเนี่ยหลวงตาไม่ได้ไม่ค่อยไม่ใช่พูดคำหยาบว่าสันดานนิสัยสันดานเนี่ยอนุสัยนิสัย เนี่ยความเคยตัวเคยใจนิสัยสันดานเนี่ย มันคอยเติมเชื้อไฟ ต้องรู้เท่าทันแล้วก็ไม่เอาเชื้อไปใส่ไฟคือนิสัยสันดานเราเนี่ย มันชอบอะไรแล้วแต่ละคนไม่เหมือนกันจริตหกอะ ราคะจริตพวกมี กิเลสกรรมมีกิเลสหนาตัณหาจัดอย่างเงี้ยก็ต้องรู้เท่าทัน เนี่ยพิจารณา อสุภกรรมฐานมรณานุสติให้เน่าเน่าเน่ามากมันจะเป็นสารเคมีดับไฟกามราคะ โทสะก็เมตตาเมตตาเมตตาอย่าเมตตามคนอื่นเขาอย่าเมตตามตนเอง อยู่ดีๆจิตใจก็สงบร่มเย็นดีๆหาเรื่องคิดหาเรื่องปรุงแต่งเอาอะไรมาเผาแผดเผาใจให้เล่าร้อนเรียกว่าเบียดเบียนตนเองเอาทุกข์เดือดร้อนเบียดเบียนผู้อื่นทุกข์เดือดร้อน โมหะก็พวกที่คอยเหม่อเผลอเพลินตาลอยใจลอยหลงไหลไปในกับอดีตที่ผ่านมาเผลอฝันไปในอนาคต กังวลไปในอนาคตไม่อยู่กับปัจจุบันขณะ อันนี้เป็นพวกโมหะจริตก็รู้เท่าทันรู้เท่าทัน แล้วก็บริกรรมไว้หรือว่าเป็นอุกหานิมิตปฏิภาณนิมิตอะไรไว้ในใจไว้ เช่นพุทโธพุทโธพุทโธแล้วก็เอาพระพุทธเจ้าองค์ขาวไว้ในใจก็ได้เนี่ย พวก วิตกจริตพวกศรัทธาจริตพวกพุทธจริตเนี่ยมันก็ต้องให้ตรงนะ วิตกจริตก็เหมือนกันเนี่ยคล้ายๆคล้ายๆโมหะจริตเนี่ยก็เอาเอากสิณไว้หรือว่าพุทธเจ้าไว้ในใจเนี่ย แล้วก็ พวกที่เป็นศรัทธาจริตก็ฟังธรรมให้เยอะ ตั้งใจฟังให้รู้ว่าพุทธเจ้าสอนอะไร ไม่ใช่งมงายพวกศรัทธาจริตมันก็จะงมงาย งมงาย ไหว้ผีไหว้เจ้าไหว้ พูดผีปีศาจจอมปลวกนางตะเคียน ไปขัดอะไรหินพญานาคไปขัดอะไร มั่วตัวหมดไอ้พวกเนี้ย พวกนี้มันงมงายพวกพวกงมงายจริต <laughs> ศรัทธาจริตคือพวกงมงายใช่ งมงายงมงายจริต
กราบขอบคุณ
แล้วก็ ตัวนี้พวกนี้ต้องแก้นะ รู้ตัวทัน
สาธุค่ะ จริงที่สุดเลยค่ะพระอาจารย์ กราบขอบพระคุณมากค่ะที่ให้คำแนะนำให้คำสั่งสอนโยมจะปฏิบัติตามทำตามทุกกรณีค่ะสาธุ